สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวชมความอลังการของ University of Glasgow กันครับ ขอบอกว่าสวยสวยมากๆ สวยแค่ไหน เดี๋ยวกลับมาติดตามหนีเที่ยวกันนะครับ ด้านหลังของเรานะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ Kelvingrove ครับ
ซึ่งก็คือ Art Gallery แล้วก็ Museum ค่ะ ตอนเรียนนะ เห็นรูปนี้ด้วยรูปนี้อยู่ในหนังสือเรียนเลยค่ะ อันนี้มันสวยแบบคล้ายๆโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์รู้สึกไหม
เหมือน
คุณภาพชีวิตดีมาก
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์
ใช่ค่ะ
ด้านหลังของเรานะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ Kelvingrove ครับ
ซึ่งก็คือ Art Gallery แล้วก็ Museum ค่ะ ข้างในนะคะจะมี art ของคนดังๆ เช่นโมเน่แวนโกะอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะพี่โฟก
งั้นเราไปตามหากันเลยดีไหมว่ามันอยู่ที่ไหนกัน
แล้วไม่ได้มีแค่นั้น
มีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย
เนื่องจากมันเป็น Art Gallery ไง พี่ฟุก looking forward to see อะไรคะ หมายความว่าตั้งแต่ดูรูปที่ search มา
ปกติเวลาผมดูเนี่ยผมไม่ชอบรูปพวกแวนโกะนี่แหละเพราะว่าผมมีภาพเลียนแบบแวนโกะอยู่ที่บ้านเต็มเลยอ้าวไม่ก็ผมเป็นคนมีอยู่แล้ว
ค่ะ เลียนแบบนี่พี่ฟุกเนี่ย ศิลปินคนโปรดลีเลยนะ
ก็เป็นศิลปินคนโปรดของผมเช่นเดียวกัน
ลีชอบรูป Starry Night พี่ฟุกชอบรูปไหน
ก็รูปนั้นน่ะผมมีอยู่ที่บ้าน
โอ้โหอย่าบอกเขาเดี๋ยวเขามาปล้น
ของปลอมสิ
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยข้างในนี้นะฮะก็จะมีรูปอื่นๆของแวนโกะด้วยนะครับ
เราไม่ได้มีแค่รูปนะคะ
โอ้มีอีกเยอะแยะ
ค่ะ
อย่างอื่นที่ผมชอบเลยในพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผมไม่ชอบพวกแบบสัตว์ดึกดำบรรพ์
ค่ะ
คือเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบ
ซากสัตว์
คือเช่นไดโนเสาร์
สตาร์ฟเอาไว้
ไดโนเสาร์มันไม่ได้สตาร์ฟมันมีแค่โครงกระดูก
ไม่ตัวอื่นๆเลยพูดถึงซากสัตว์อื่นๆสตาร์ฟเอาไว้
ไอ้
ไดโนเสาร์เป็นกระดูก
ใช่แต่ซากสัตว์อื่นสตาร์ฟไว้จริงๆแล้วส่วนตัวไม่สนเพราะเคยเห็นในสวนสัตว์
ค่ะ
แต่ชอบพวกไดโนเสาร์อะไรพวกนี้เพราะมันรู้สึกแบบว่า
เต่าล้านปี
ไม่ใช่เต่ามันเป็นไดโนเสาร์มันไม่ใช่เต่าโอ้ยพูดเยอะจังเลยเข้าไปดูกันดีกว่าอยากดูแล้ว
ไป
เขาปิด 5 โมงเย็นนะอย่าช้า Kelvingrove Art Gallery and Museum หอจัดแสดงงานศิลปะและพิพิธภัณฑ์ Kelvingrove นะครับ ตัวอาคารมีทั้งหมด 3 ชั้น ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้องจัดแสดงงานและนิทรรศการต่างๆอีกครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ มีผลงานแปลกตาและน่าสนใจจัดแสดงอยู่กว่า 8,000 ชิ้นใน 22 ธีม นิทรรศการในชั้นล่างที่มีทางฝั่งทั้งปีกซ้ายและปีกทางขวา จะเน้นให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองกลาสโกว์และประเทศสกอตแลนด์ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และอุตสาหกรรมครับ และอีกห้องที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือห้อง Scotland Wildlife ที่จัดแสดงสัตว์ป่าหลากหลายชนิดที่พบได้ในสกอตแลนด์ครับ Kelvingrove Art Gallery and Museum เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รับความนิยมมากที่สกอตแลนด์ และที่สำคัญเปิดให้เข้าชมฟรีอีกแล้วครับ ของที่นำมาจัดแสดงอยู่ที่นี่นะครับ มีความมากมายหลากหลาย ทั้งที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อารยธรรมต่างๆ จากทั่วโลก และแกลเลอรี่ภาพถ่ายที่แสดงผลงานศิลปะ แบบฝรั่งเศส ดัตช์และสกอตติช รวมทั้งศิลปะย้อนยุคและภาพวาดแบบร่วมสมัยครับ
ที่นี่นะคะจะมี painting ของศิลปินระดับโลกหลายอันเลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นของโมเน่ค่ะ ถ้าใครเป็นสาย art ก็จะดูออกเพราะว่า brush stroke ของเขา เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขา แล้วก็ทางนี้ค่ะเป็นแวนโก๊ะนี่ค่ะวินเซนต์แวนโก๊ะนะคะแวนโก๊ะก็จะมีเอกลักษณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคุณตุ๊กเอกลักษณ์ก็คือเป็นการระบาย สังเกตเขาจะชอบ brush แล้วก็ปัด ตาม
หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบอย่างนี้มูลค่านี้มันก็ต้องแบบเป็นแบบพันพันล้านถูกต้องแล้ว
ใช่ อันนี้คือของแท้
คือ ของแท้เป็นพันพันล้าน
อันนู้นค่อนข้างดังมากของเขา
อ่า
พี่ปุ๊กเห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปดูกัน
ไป
แต่ก่อนไปถึงแวนโก๊ะนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคุ้นเคยกับปิกัสโซจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแบบเดียวที่เป็น Klimt นะปิกัสโซเขามีหลายช่วงยุคของเขา บางช่วงเขาวาดแนวนี้ด้วย ไม่ใช่เป็นแบบ
เออที่ทรงแปลกๆอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวเขาจะวาดแบบสไตล์นี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ฉะนั้น artist เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนไปตามช่วงอายุได้ แต่เขาจะมีเอกลักษณ์ประจำตัว
อืม ใช่ครับ
อันนี้เป็นของปิกัสโซเลยค่ะ นี่ เดาออกไหมคะ ถ้าดูจาก brush stroke แล้วคือใคร ดูดีๆ ดูดีๆ ชัดชัดชัดใช่ค่ะแวนโกะค่ะ ตอนเรียนนะ สาย art สาย art ตอนเรียนนะ เห็นรูปนี้ด้วย รูปนี้อยู่ในหนังสือเรียนเลยค่ะ ดัง สวยจริงๆอะ ถ้าคนอื่นวาดนะ อาจจะออกมากลายเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ แต่เขาสามารถทำให้ stroke ของเขาเนี่ย ออกมาแบบเป็น art ที่สวยมากได้ นี่ก็เป็นผลงานของศิลปินระดับโลกอีกคนนะคะ เรนัวค่ะ ฝันฝัน วาดคน สวยเนาะ ค่ะเรามาถึง University of Glasgow แล้วนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยค่ะ ที่ล่ำลือกันด้วยนะคะ ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยมาก มาถึงแล้วนี่ ตามนั้นจริงๆเลยค่ะ นี่คือขนาดยังไม่ได้เข้าไปนะคะ ยังเห็นเลยว่ามันสวย สวยนะพี่ฟุ๊ก
ใช่ เดินดูมายังไม่ทั่วเลยมันใหญ่เกิน
เห็นแล้วน่าเรียนมาก เราเข้าไปดูข้างในกัน ไป
ใหญ่มาก นึกว่าฮอกวอตส์
โห เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่มากนะคะพี่ฟุกมี museum
ครับ อืม
มี conference hall มีทุกอย่าง นี่แค่โซนเดียวนะ มีทั้งหมดนี้ มี concert hall
University of Glasgow นะครับ มีประวัติความเป็นมายาวนาน โดยก่อตั้งในปี 1451 นะครับ อีกทั้งยังเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ของสหราชอาณาจักร ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศสกอตแลนด์ครับ และที่สำคัญมหาวิทยาลัยกลาสโกว์เนี่ยถือเป็นคู่แข่งทางด้านวิชาการที่สำคัญกับมหาวิทยาลัยเอดินเบิร์กอีกด้วย University of Glasgow แห่งนี้นะครับได้รับการจัดอันดับเป็น1ใน100มหาวิทยาลัยชั้นนำที่สุดของโลก โดยมีนักศึกษาประมาณ 20,000 คน ซึ่งมาจาก 120 ประเทศทั่วโลก และที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลไปแล้วถึง 7 ท่านด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมี Queen's Margaret Union Music Venue เทศกาลดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติอีกด้วย University of Glasgow มีอาคารเรียนแบบ Neo-Gothic ซึ่งออกแบบโดย Sir George Gilbert Scott ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ มีคณะวิศวกรรมศาสตร์การบิน ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวในสกอตแลนด์ที่มีคณะนี้ครับ และมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจของ J.K. Rowling ในการออกแบบโรงเรียนฮอกวอตส์ในภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter ด้วยครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับบอกว่า Harry Potter ไม่ได้มาถ่ายทำที่มหาวิทยาลัยกลาสโกว์แต่สถาปัตยกรรมต่างๆ ของที่มหาวิทยาลัยกลาสโกว์แห่งนี้นะครับก็มีลักษณะคล้ายกับฮอกวอตส์ด้วยครับ ไม่เชื่อคุณผู้ชมก็ลองดูสิครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราครับกำลังนั่งอยู่ใน University of Glasgow
ใช่ค่ะ ที่เมื่อกี้นี้เราบอกแล้วนะคะ ว่าเราจะพาเข้ามาดูค่ะ เดินดูนะ สวยมากแล้วเราก็จะคิดว่า เอ๊ะทำไมแต่ละมุมเราคุ้นๆใช่ไหมพี่ฟุ๊ก
ใช่แล้วมหาลัยนี้นะครับ สร้างมาแล้วประมาณ 500-600 ปีด้วยกัน
ค่ะ
เข้ามาปุ๊บรู้สึกทันทีเลยว่าเอ๊ะแบบ feeling มันขลังขลังเก่าๆ ดูจะมีเวทมนต์
นี่หาไม้กวาดดีกว่าเผื่ออยู่ดีๆมันขี่ขึ้นพี่ฟุ๊ก
อ๋อ พี่นึกว่าจะมากวาดให้เขา
<laughs> ไม่
อ๋อคนละอันกัน
เผื่อเวทมนต์จะมา
อ่ะโอเคไป
ไปเป็นไงคะพี่ฟุ๊กสวยสมคำล่ำลือไหมคะ
ตอนแรกผมก็นึกว่า ABAC ผมสวยละ เจอกันนี้ไป นิ่งทีนิดทีเดียว
อันนี้มันสวยแบบคล้ายๆโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์รู้สึกไหม
เหมือน
คือเป็นอิฐน้ำตาลน้ำตาลกระจกดำๆแต่มีเสน่ห์
ครับ ฮะ ไปดูวิวทางนู้นดีกว่า
อุ้ยนั่นมีวิวข้างหน้าด้วยค่ะ
ตามมาเลยครับ โอ้โห นี่เขาสร้างตั้งแต่ปี 1451 เลยนะครับ
มีหน้ามันถึงดูเก่าๆคลาสสิก
ใช่
โหนั่นไงคะที่เราไป museum มาไงพี่ฟุ๊ก
ปาเข้าไป 500-600 ปีแล้วที่นี่
จำได้ไหมคะเมื่อกี้ที่เพิ่งไปมาเลยนะคะนั่นคือมุมจากไกลๆของ museum เมื่อกี้ค่ะ
เป็นเมืองที่สวยมาก คือแนวปราสาทสวยจริงๆ นะฮะ
ดูสิ
เออ สวยมาก
โอ้ย
สวยที่สุดที่เคยเห็นเลยอันนึงอะ
ชอบตรงเสา คือเห็นไหมคะว่ากลางเสาอ่ะมันจะมีเป็นแบบสามเหลี่ยมเป็นชั้นๆและแกะสลักอีกทีนึงในทุกๆเสาเลยค่ะสวย โห ตรงนี้มันเป็นเนินหญ้าให้นั่งดูวิวพอดีเลย แล้วเราก็เห็นวิว museum เห็นวิวไปไกลๆเลยอะค่ะ นักเรียนเขาน่าจะแบบชอบมานั่งชิลกันตรงนี้นะพี่ฟุ๊ก
น่าส่งลูกมาเรียนมาก
เห็นได้ตอนนี้ก็มี2คู่ สนใจไหมอาชิ in Glasgow
อืม
คุณภาพชีวิตดีมาก เนื้อก็อร่อย ซีฟู้ดก็อร่อย มหาลัยก็สวยสะอาด แล้วพี่ฟุ๊ก น่าสนนะคะ
อืม ครับคุณผู้ชมครับเรากำลังจะมาทานดินเนอร์มื้อสุดท้ายในสกอตแลนด์
ใช่ค่ะ ร้านเนี้ยเขาบอกว่าดัง
ครับ
ค่ะมีคนแนะนำมานะคะ เราก็เลยต้องมาลองซะหน่อยว่าจริงตามคำล่ำลือหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวเราจะลองดูว่าร้านนี้นะครับเราควรจะเดินผ่านไป
หรือเลี้ยวเข้าไป
หรือเลี้ยวเข้าไปแบบนี้
<laughs>
นะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา
ค่ะ
เรายอมมาเสียเวลาให้แล้วก็เปลืองแคลอรี่ให้ด้วย
โอ้โห เป็นอะไรที่หนักมาก
เอ้ยเสียเวลานี่มันเสียเวลาด้วยใช่ไหมเสียตังค์เสี
เสียความอ้วน
ยแคลอรี่นี่สำคัญมาก
ใช่
นะฮะเพราะว่าแคลอรี่เอาออกแพงกว่าเอาเข้าเดี๋ยวนี้
ค่ะแต่ตอนนี้เราต้องเลี้ยวเข้าก่อนเราถึงจะรู้ว่าเรา
นะ แต่ตอนนี้ยังไงก็ตามเราต้องเอาแคลอรี่เข้าแล้วเพราะเราหิว
ค่ะ
เชิญเข้าก่อนดีกว่า
เข้า อืม
เหมือน คือเหมือนแบบพี่ขิงเลย
อืม
คือเราคุ้นเคยกับการกินเหมือนกับกากหมูหรือปลาดุกฟูหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อืม
ซึ่งผมชอบเอาจริงๆยังคุ้นเคยแบบนั้นมากกว่าอยู่แต่เนื้อเนี่ยไม่เลวเลยทีเดียวคือ
ค่ะ
ตอนแรกกลัวว่าจะแข็ง
อืม
ไม่แข็ง
อืม
นุ่ม แต่ก็สมราคาเพราะว่าเนื้อนอกไงประมาณแบบเกือบ20
ค่ะ
ปอนด์ โอเคผ่าน
จานหนึ่งกับ1,000 บาท ถ้าเทียบกับราคาบ้านเรามันก็ไม่แปลกว่าทำไมเกรดเนื้อเขาถึงดีกว่า
ทุกจาน
เพราะว่าราคามันต่างกันมากไงคะ
ทุกจานราคาเดียวกันหมดแทบจะประมาณเดียวกันหมดทั้งร้าน
อืม โอ้อันนี้เป็นกะเพราแกะ
ครับ สองกะเพราครับกะเพราแกะและเนื้อ
เนื้อกับแกะค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นกะเพราลูกแกะนะคะเขาเอาแกะเนี่ยไปตุ๋นก่อน
อันเนี้ยเป็นกะเพราที่กินง่ายกว่า
ค่ะ
เพราะมันแกะแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ลูกแกะ
อ๋อเหรอ
กะเพราเป็นไงคะพี่ฟุ๊ก
ออกแนวหวาน
อืม
ประเทศนี้ออกแนวหวานสองที่ละ สงสัยกะเพราคนประเทศนี้กินหวานแต่เขารู้ว่าเราเป็นคนไทยนะ
อืม
ผมว่าหวานไป
อืม
อันนี้อร่อยกว่า
อืมแต่เนื้อนุ่ม เนอะเนื้อเขาว่าดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
นี่ค่ะเมนูนี้ค่ะเป็นเมนูที่แปลกใหม่นะคะ เป็นเมนูลูกแกะผัดกะเพราเขาจะตุ๋นลูกแกะก่อนนะคะอย่างที่เห็นมันจะดูรู้เลยว่าเนื้อนุ่มๆเป็นเนื้อลูกแกะตุ๋นเสร็จแล้วเอามาผัดกะเพราอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะดูรู้เลย
อืมแต่มันดูดีมากอ่ะ
ใช่ ต้องลองซะหน่อย
นุ่มมาก
นุ่ม
รสผมว่าอร่อยกว่าอันนี้
ทำไมอะคะ
มันไม่หวานเท่าอันเนี้ย
เพราะชิ้นมันใหญ่กว่ามั้ง
แล้วแต่ว่า มีกลิ่นแกะแรงสำหรับผมแรง
ใช่ มันจะมีกลิ่นแกะเตะจมูกมาเรื่อยๆค่ะ
เจ็บมันเตะเจ็บเลยตอนนี้จมูกจะเลือดไหลแล้ว
แต่มัน เจ็บไหม โอ้โห <laughs> คือ มันมีให้รู้ว่าเป็นแกะอะมันไม่ได้แบบไม่มีกลิ่นแกะเลยนะไม่ใช่มีแต่ไม่ได้แรงมากเพราะว่าเราก็มีเครื่องแกงเครื่องที่เขาใช้ผัดอะทำให้กลบอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ลองฮะลองคราวนี้ลองบ้างฮะกุ้งฮะ ตั้งแต่กินมาทั้งหมดอ่ะ ผมชอบพะแนงกุ้งสุด
เพราะอะไรอะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเอาจริงๆนะ มันรสแตกต่าง
ค่ะ
อันนี้มันโทนเดียวกัน
ก็เราสั่งสองกะเพราไงเอาตรงๆเออ
นะ แต่พริกขิงมันดันคล้ายกะเพราอ่ะ แต่อันเนี้ยอยู่ดีๆมันนัวออกมาเลยอ่ะมันคนละรส
อืมไหนมาพิสูจน์สิ
แต่ว่าผมก็ถามเขาบอกว่ามีแบบหัวกุ้งหรือเปล่า
โอ้
เขาไม่มีเขาบอกว่าคนชาติเนี่ยฝรั่งอ่ะเขาไม่กินกันก็ต้องเอาหัวออก
ค่ะ อ้าวเสียดาย
โอ้ถ้ามีนะมันต้องแบบกดออกมาแล้วมีมันออกมา
เดี๋ยวชิมสิ อืม
เห็นด้วยไหม
อืม
เปลี่ยนรส
เครื่องแกงเข้มข้นมากในทุกๆอันนะคะ
จริง
ทุกอันจะเป็นแบบพวกแบบเครื่องแกงเข้มข้นไอ้พวกเครื่องปรุงอ่ะเข้มข้นแต่ติดหวาน
เฮ้ย ใช่
แต่
แต่อร่อยนะแต่อร่อยแต่อร่อย
enjoy นะอร่อยนะคือรสจัดเลยอ่ะในทุกๆจาน
ใช่ใช่ถือว่าร้านนี้
ค่ะ
โซฟาผ่านแล้ว
อืม
อืม
หุยแต่ร้านนี้นะพี่ฟุ๊กลูกค้าแน่นมากเลยอะค่ะคือเดินเข้าเดินเข้าเดินเข้ากันแบบดู
ครับ
busy มากอะ
อยู่รู้เปล่าว่าเมื่อกี้ตอนไปห้องน้ำ มีคนยืนรอแบบรออ่านเมนูอยู่แล้วยังไม่ได้เข้า
อืม
ขายดีมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเกิดได้แวะเวียนผ่านมาเอดินเบิร์กแล้วรู้สึกว่าอยากจะตามรอยเรานะ
ค่ะ
จอง
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าดุยๆเข้ามาโอกาส
เราก็จองมานะ
จะได้กินยากนะ
แต่พูดถึงอาหารไทยอะค่ะเขาไอ้นี่เนาะเขาแบบฮิตทุกประเทศเลยจริงๆอะ นี่อยู่สกอตแลนด์นะคะร้านไทยก็เต็มหมดไอ้ร้านก่อน ที่เราไปทานนะคะ
ก็เต็ม
ก็เต็มคือแบบเห็นแล้วน่าดีใจแทนอะ
จริงครับน่าภูมิใจ
มาแล้วนะคะอีกจานเป็นจานไข่เจียว ซึ่งพี่ฟุกชอบสั่งมาทานกับกะเพราตลอด ใช่ไหม
อร่อยมาก แล้วก็ไม่น้ำมันเลอะเยิ้มจนเกินไป
ใช่
ถือว่าอร่อยมาก
ร้านเขาอะรสชาติอาหารทั้งหมดเขาอะพอกินกับไข่เจียวแล้วข้าวอะพอดี
ไหนๆ จริง
พอกินน้อยๆหมายถึงว่าข้าวน้อยๆไม่ร่อน
ไม่รอดอ่ะลองนะฮะ
จานนี้นะคะเขาบอกว่าไม่สั่งไม่ได้เขาเลยเอามาให้นะคะนี่
ลาบปลาแซลมอน
ลาบปลาแซลมอนค่ะ ดูเครื่องดิโอ้โหถึงเครื่องมาก น้ำอยู่ข้างล่างนี่ เป็นไงพี่ฟุ๊ก
อร่อย
วันนี้พี่นะ เดี๋ยวไป
หลังจากที่ผมได้ชิมมาทุกอย่าง ขอสรุปว่า รสเข้มข้น อร่อย แล้วก็ผ่านแน่นอนร้านนี้
วัตถุดิบคุณภาพดี
น้องลีว่าไง
รสไม่ได้เหมือนไทย 100% แต่เข้มข้นถึงเครื่องผ่าน เนาะ
โอเค มาได้
จองก่อนด้วยนะคะร้านคนแน่นมากจริงๆ Dessert ได้เวลาของขนมนะคะถึงแม้จะอิ่มแล้วแต่มัน
อิ่มแล้วอย่างเดียวไม่พอเช็คบิลจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วจนต้องหยิบเงินสดมาจ่ายเพิ่ม
คนละกระเพาะกัน
คิดช้ามาก
พยายามหักห้ามใจไงโอ้ยอย่าเลยอย่าเลย ปรากฏว่าเดวิลชนะ
คุณผู้ชมดูออกไหมมันคืออะไร
คืออะไรคะพี่ฟุ๊ก
อ้าวก็คือข้าวเหนียวดำไงง่าย
ค่ะกับไอติมกะทิค่ะ
ๆครับ
เขาก็ โปะไอติมกะทิบนข้าวเหนียวดำร้อนๆเพื่อที่ว่าเหมือนข้าวเหนียวดำกะทิอะแหละ
มันจะได้ร้อนๆอุ่นๆ
อุ่นๆ
เย็นๆอุ่นๆเย็นๆ เป็นไงฮะเป็นไงฮะ ก็เหมือนที่คิดไว้อะ
ก็คือ imagine ไอติมกะทิเลยอะค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำเหมือนบ้านเราอะเลยเนาะ แล้วก็เอาไอติมกะทิวางบนข้าวเหนียวดำ หวานๆมันๆหอมๆ
ความสนุกของ road trip ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเสาร์หน้าพวกเราจะพาคุณผู้ชมไป Scottish Parliament Building อาคารรัฐสภาที่หน้าตาแปลกประหลาด จากนั้นก็จะเดินทางไปสู่ที่เมืองยอร์กกันครับ ใครที่เป็นสาวก The Da Vinci Code และ Harry Potter ห้ามพลาดครับ
เราพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นด้านหน้าของที่ไหนเนี่ย
พระราชวัง
อ๋อของน้องเลีย
ใช่
โอ้
ต่อจากนี้นะคะจะไปโรสลินแชเปิลค่ะ ไปเมืองยอร์กกันต่อค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองเอดินเบิร์กประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเอง